ตั้งแต่ที่พี่ชายของคุณมาอยู่กับเราอ่ะก็ออกจากบ้านตั้งแต่เช้ากลับก็ดึกเสื้อผ้าก็ไม่เคยซักแถมยังขโมยเงินฉันไปอีกอ่ะ
อย่าพูดไปเรื่อยได้ไหม
คุณไม่เคยฟังฉันเลยอ่ะถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็หย่ากันไปเลย
ไปไหนคะ
ไปสนามบินค่ะ นี่คุณที่นี่ที่ไหนอ่ะฉันจะไปสนามบินนะ
ฉันจะล้างรถจะรีบไปไหนเนี่ยรออยู่นี่แหละ
นี่คุณ
นี่คุณล้างรถหน่อย
ได้ครับ
คุณทำงานวันละกี่ชั่วโมงเนี่ย
ผมเข้างานแปดโมงเช้าเลิกงานอีกทีก็สามทุ่มแล้วครับ
แล้วคุณมาซักผ้าที่นี่ทำไม
น้องสะใภ้เขาเป็นคนในกรุงอะครับ ถ้าผมไปตากผ้ารวมกันเขาคงไม่ชอบอะครับ
นี่คุณ นี่ก็ใกล้สนามบินละต่อรถไปเองแล้วกัน จ่ายตังค์มาสิ
ฉันลืมมือถือไว้ที่ออฟฟิศอะเงินสดก็อยู่ที่บ้าน
คิดจะโกงเงินฉันเหรอ จ่ายมาซะดีๆ ในกระเป๋าอ่ะดูหรือยัง
เดี๋ยวปี้เอาเงินนี่ไปหาหมอก่อนเด้อเดี๋ยวเปิ้ลไปยะการยะงานก่อน
ต่อไปก็ดูให้แน่ใจก่อนตัดสินคนอื่นแล้วกัน
So move out the way. I, I, I am a rider, provider. Bring the heat, boy. I'ma bring the fire.